ตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรา Page of Swords Queen of Pentacles Seven of Cups Four of Wands Two of Wands ในตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรา เขามีความรู้สึกคิดถึงเรา เราอาจจะอยู่ไกลกับเขา เขากับเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขามีความคิด มีความคาดหวัง หรือมองลู่ทางหาแผนการในตรงนี้เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นมั่นคงและพัฒนาไปต่อได้นั่นเองนะคะ เขากำลังมองแผนมองหา ลู่ทางหรือ มองหารูปแบบความสัมพันธ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นมั่นคงนะคะ ในตรงนี้เนาะ เขาพยายามหาวิถีทางหรือลู่ทางในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะแสดงถึงความรัก หรือความรู้สึกที่มีให้กับ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เพราะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ควรค่าแก่คุณนะคะนะ ควรค่าแก่คุณหรือเหมาะสมแล้วที่กำลังจะเป็นไปต่อคุณนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมี สัญญาณเตือน จะมีสิ่งเตือนคุณ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยบอกคุณว่า สิ่งเหล่านี้แหละนะ เป็น กำลังมาแล้ว เป็นสิ่งที่คุณนั้นรอคอย เป็นสิ่งที่ คุณควรที่จะได้รับในตรงนี้นั่นเองนะคะ มันเป็นลักษณะอาการนั้นนะ แล้วคุณก็จะรู้สึกมีความสุข มีความสุขอยู่กับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ และความสัมพันธ์นี้ก็จะมอบความสุข ความสุข ความสมหวังให้กับคุณนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มองเห็นถึงการที่คุณกับเขาจำเป็นที่ต้อง เหมือนกับ ปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เพื่อที่จะให้ ภาพของความสัมพันธ์ของคุณนั้นน่ะชัดเจนเกิดขึ้น แล้วจึงจะได้มีความสุขต่อกันเนาะ จงเป็นตัวของตนเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขได้คุณต้องเป็นตัวของตนเองด้วยนะคะ โอเคนะคะ